น้ำขึ้นเยอะมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรา ลองสีแจ่มๆดูก่อนนะครับ จะลองด้วยสีส้ม15กรัมนะครับ กระดี่ AIR FROG Thailand สีส้ม15กรัมนะครับลายใหม่ นะครับตัวนี้เป็นตัวขนาด15กรัมนะครับ สีส้มนะครับท้องเหลืองคางส้มเรืองแสงใช้งาน ตัวนี้ใช้งานมาแล้วนะครับทริปนึงนะจากการ test สี test อะไร ปรับเบรกอะไรให้ดีก่อนนะครับเพราะว่า อาจจะผิดคิวได้นะครับ โดนแล้วครับโดนอะไรครับ โดนปลาอะไร โดนปลาแล้วครับเพื่อนเพื่อนเอ้ยโดนปลาแค้แล้วครับ โอ้โหไม้เดียวเองครับเพื่อนๆ <laughs> แค่น้อยนะครับ ไอ้น้อยสมชื่อจริงๆนะครับ ไม้เดียวเองครับ กระดี่ AIR FROG Thailand นะครับ15 กรัมนะครับสีใหม่ลายใหม่ตัวเบ็ด 3X นะครับฝากเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านไว้พิจารณาด้วยนะครับ ตัวน้อยครับเดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับ <laughs> หมายเดียวเองครับโดนเลย ครับตัวเล็ก เดี๋ยวเราจะปล่อย น้องสู่กับธรรมชาตินะครับ โอเคโชคดีนะจ๊ะ ขอบคุณนะครับที่มาให้ เราได้ตกสนุกสนานกันนะครับ เดี๋ยวเราดูกันไปต่อไปนะครับ ขอฝากผลงานด้วยนะครับกระดี่ AIR FROG Thailand 15 กรัมสีใหม่ลายใหม่นะครับ